จะ นี่แน่ <laughs> สวัสดีครับน้องๆ การ์ตูนนิทานหรรษาตอนคันธนูของอีสป
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่นครเอเธน ชายคนหนึ่งนามว่าอีสปเขาเป็นนักปราชญ์ของทางราชสำนัก และมีความสามารถในการแต่งนิทานสอนใจ ทุกคนต่างรู้จักในชื่อเสียงอันฉลาดหลักแหลมของเขาจนกระทั่งวันหนึ่ง <laughs> เอาล่ะอืมทีนี้ทายไม่ถูกแน่ๆฮ่าท่านว่าก้อนหินที่อยู่ในมือเนี้ยมีกี่เม็ด
อืมสามต้องสามแน่ๆเลย
โอ้ยเฉลย เฮ้ยไม่เอาอ่ะท่านมองเห็นนี่เอาใหม่นะเอาใหม่เล่นใหม่เลย
เฮ้ยทายถูกก็หาว่าฉันมองเห็นอ่ะเล่นใหม่ก็เล่นใหม่อ่ะ
ท่านต้องหลับตาด้วยนะคราวนี้ท่านว่ามีกี่เม็ด
อืมสามต้องสามแน่เลย
จะเฉลยแล้วนะคะท่านจะเปลี่ยนใจไหมเอ่ยติ๊กตักติ๊กตัก
เออไม่เปลี่ยนดีกว่านะ
อ้าเย่เย่ชนะแล้วชนะแล้วชนะท่านอีสปแล้วเย่เย่
แพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้วอ่ะ
เราชนะท่านอีสปแล้วเย่
ซื้อหมูหน่อยนะคะพ่อค้า
แต่ข่าวท่านอีสปเป็นบ้าติงต้องไปแล้วเหรอฮะ
อืมถ้าไม่เป็นบ้าน่ะจะไปเล่นหมากเก็บกับเด็กๆเหรอน่าเสียดายนะเป็นถึงปราชญ์ราชสำนักน่ะติงตองไปซะแล้ว
นี่เธอรู้หรือเปล่าท่านอีสปนะนะแต่งนิทานมากไปตอนนี้เพี้ยนไปแล้วไปเล่นคลุกฝุ่นอยู่กับเด็กๆหมดสภาพนักปราชญ์ราชบัณฑิตน่าเวทนาจริงๆเลยนะ
อืมฉันน่ะนะรู้ลึกกว่าใครๆเลยล่ะท่านอีสปน่ะอกหักก็เลยเปลี่ยนไปชัดมาลึกมา
ย่าแม่นักข่าวใหญ่เธอน่ะมั่วเดาเอาเองละสิไม่ว่า
ไม่น่าเลยท่านอีสปเสียสติไปซะแล้วต่อไปใครจะแต่งนิทานแทรกคติสอนทำให้ลูกหลานของเราล่ะฮะอีริก
ก็เราสองคนไงเซบาสเตียนตอนเด็กๆเราก็เคยเขียนเรียงความกันบ่อยนี่จำได้ไหม
ต้องหรือเปล่าคะแนนเต็มสิบได้แค่สองเอาภูมิปัญญาที่ไหนมาเขียนเฮ้ยเสียดายท่านอีสปจริงๆยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยน่าจะให้เจ้าเป็นบ้าแทนเนอะ
อ้าวอย่าพลาดพิงสิครับคุณเดี๋ยวก็ฟ้องหมิ่นประมาทซะหรอกบ้าน่ะมันเป็นง่ายๆซะที่ไหนล่ะถ้าบารมีไม่ถึงน่ะเป็นกันไม่ได้หรอกนะ
ขณะที่ข่าวการเป็นบ้าของอีสปถูกกล่อมชาวบ้านพูดไปคนละทิศคนละทางและในวันนี้ท่านอีสปก็ตั้งใจจะมาแก้ข้อสงสัยนั้น
ท่านทั้งหลายที่สงสัยในตัวเรากรุณาฟังทางนี้ อืม
อะไร
ใครที่สงสัยในตัวเรา คำตอบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คันธนูคันนี้นี่แหละ
หลังจากนั้นชาวเมืองต่างพากันมาไขปริศนาของอีสป
โอ้โหมาวางคันธนูแล้วให้หาคำตอบไม่สามารถครับ
ให้ตีปริศนาเลิกคิดได้เลยปวดหัว
เรียนน้อยครับบทปัญญาคิดไปอีกสามเดือนก็หาคำตอบไม่ได้หรอก
คนแล้วคนเล่า
โอ้ท่านอีสปอาจจะเปรียบตัวท่านเองดังสายธนูก็เป็นได้นะ
ใช่ใช่เราเห็นด้วยอะแต่ว่ามันเหมือนกันตรงไหนนะ
คันธนูที่ไม่มีลูก ใช่ใช่ท่านอีสปน่ะยังโสดยังไม่มีลูก ก็เหมือนกับคันธนูนี่ไงเล่า
หลังจากที่หลายคนออกมาไขปัญหา แต่ก็ไม่มีผู้ใดสามารถให้คำตอบได้เลย จนในที่สุด
ไปยังไงกันแน่เนี่ย
ไม่รู้จริงแน่นะ
มันหมายความว่ายังไงอะ
จะได้คำตอบไหมเนี่ยฮะจังเลยนะงงนี่ใช่ฉันน่ะอึ้งไปหมดเลยนะคำถามอันเนี้ย
ไม่ได้เลยไม่เข้าใจจริงๆเลย แย่จริงๆเลยนะ เออน้องคำถามนี้หมายความ
อืม
เอาละเอาละ
ว่าไงจืออือ
หยุดเถียงกันได้แล้วครับทุกท่าน หวังว่าผู้ที่มีปัญญาทั้งหลายคงจะหาคำตอบกันได้แล้วนะครับ
วางคันธนูแล้วให้หาคำตอบไม่สามารถครับ
อืม
ขนาดหนึ่งบวกหนึ่งยังตอบไม่ได้เลยแล้วแบบนี้จะตอบได้ไง
<laughs> ดีที่ยอมรับอ่ะ
เรียนน้อยอ่ะคิดไม่ออก
อืม
คันธนูที่ไม่มีลูกเหมือนท่านอีสปที่ยังโสดไม่มีลูกก็เหมือนคันธนูนี่ไง
อืมหยุดหยุด stop เลย เอาละส่งต่อๆกันไปนะทุกท่าน ดูกันให้ทั่วทุกคนแต่ห้ามอุบอิบกลับบ้านล่ะ ทุกท่านชีวิตก็เหมือนกับคันธนูนั่นแหละครับ ดูแล้วก็พิจารณาตามก็แล้วกันนะครับ ชีวิตที่เคร่งเครียดจริงจังทุกกระเบียดนิ้ว จะขาดเกินนิดๆหน่อยๆไม่ได้ เปรียบได้ดังคันธนูที่สายตึงอยู่ตลอดเวลาทำให้อายุการใช้งานสั้นลง ร่างกายและจิตใจคนก็เหมือนกัน ตึงมากก็มักจะเสื่อม มันต้องพอดีพอดี มีตึงบ้างหย่อนบ้างสลับกันไป และที่เราไปเล่นคลุกฝุ่นกับพวกเด็กๆ ก็เพราะว่าอยากจะผ่อนคลายและหาข้อมูลจากเด็กๆ ว่าพวกเขาชอบอะไรจะได้เอามาแต่งเป็นนิทาน ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายยังไงล่ะ เราไม่ได้บ้าหรอกทุกท่าน ไม่ต้องเป็นห่วง
เย้
เย้
หลังจากที่ชาวเมืองรู้คำตอบของปริศนาทำให้เข้าใจในตัวอีสปมากขึ้น และเลิกคิดว่าเขาเป็นคนบ้า หลังจากนั้นทุกคนจึงรู้จักใช้ชีวิตที่ผ่อนคลายมากขึ้นทำให้เอเธนเป็นเมืองที่มีแต่เสียงหัวเราะและความสนุกสนาน
น้องๆครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ชีวิตคนจะมีความสุขได้ ถ้ารู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวจำไว้นะครับน้องๆ ยิ้มเอาไว้ดีกว่านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย